ก็นี่นะรูนี้นะใช่ก็ว่าวางถูก
อืม ร้อยสี่ โอ้มันไปไหนเนี่ยจะหรอ
วางถูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับอยู่กัน อันนี้มันร้อยห้าสิบเก้าริมนอกห้าห้าสิบเก้าเอาใหม่แล้วอันนี้ เรานี่จะแบะหรือเปล่าหนู จะตั้งล้อเดียวไงเรานี่ไปมองกงแล้ว ร้อยห้าสิบเก้าริมนอก สี่สิบเก้าริมนอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูแล้วน้ำแบะมาเดี๋ยวจะไป โอ้โห
คืออะไร
ล้อมันแบะดิ
มองไม่ตรงเหรอ
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าถามอย่าถามว่าลองเล็งดูดิ
พอบิ๊กเกอร์
ไปไหนไม่รู้เอาดูดูเอา
มันลิงลิง
ฮะ เอาหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว บิดบิดอยู่ลุงหมาน บิด
เออก็ถึงว่านี่มันคนละเรื่องเลย ดูจังดูแล้วนู่นเอาร้อนไว้อยู่ไปดูแล้วนู่นเลยร้อนให้ตรงไว้ก่อน ผมก็ยังว่ามันไปไหนเรื่อยเลย ไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
อืม
เฮ้ยมองให้มันกงล้อหลังไว้ก่อน กงไหม
ตรงตรงเนี่ย
เออนั่นแหละอันนี้มันใกล้เคียงอันเนี้ยเมื่อกี้ลุงยิ่งตั้งยิ่งไปไหนไม่รู้ อ๋อนู่นแบกตามไง
มาหมดดูเนี้ยตรงนะ ตรงนะ สี่เอ้ยสามตา
แกให้อยู่แบบนั้นอ่ะรู้แล้วทีเนี้ยจะให้อยู่เลยตอนนั้นนะ ทีนี้มันจะไปไหนหาเจอ เมื่อกี้ยังหาไม่เจออยู่เลย ไปไหนไม่รู้ ตั้งไปมาไปไหน มันเคลื่อนไปนะ
เชื่อนะ
ฮะ
เนี่ยมันขยับมันแบะออกไปอย่างเงี้ย
เอาให้ตรงไว้ก่อน
คือลุงหมานทุกครั้งที่ลุงหมานคันนะมันจะแบะไปอย่างนี้
ผลักผลักได้ไหม เออก็ใช่มันดึงกันอยู่ไงอ่าตั้งให้เอาตรงไว้ก่อน ยกคนนึงยกคนนึง
หืม
โยกโยกโยกได้โยกให้มันตรงอ่ะมันจะเสมอเอง
เยอะ
อื้อหือ โยก จับพวงมาลัยอะ
เออจับไว้เลยเดี๋ยวมันจะได้ไม่หนี อันนี้ตรงแล้วใช่ป่ะ
เอามาเร่งเร่งเร่งเมื่อกี้น่ะตรงแล้ว
เออนี่นี่จับไว้จับไว้ตรงๆไว้ห้าม ห้ามปัด
อ่ะบิ๊กบิ๊กบิ๊กถ่ายรูปถ่ายถ่าย
ห้ามเปะห้ามปัด
ถ่ายรูปหรือวิดีโออะ
วิดีโอ ถามว่าถ่ายยังดูดิถ่ายแล้วมั้ง
ถ่ายแล้ว
ห้ามเปะห้ามปัด อ่าทีนี้ได้เสีย เอา ลงนิดนึงเออ
ส่องไว้บิ๊กส่องไว้เออ
ร้อยห้า
นี่
ร้อยสี่สิบแปด
ส่องทางหมาด้วย
เซนครึ่งริมใน อ่าปล่อย เอานี่ เอาลงนิดนึง เอาลง
สว่างผิดอัน
ร้อย ร้อยสี่สิบแปดริมใน ร้อยสี่สิบแปดครึ่งริมในเอาปล่อยเอาให้ทีนึง อ้าวฟังเด้อ ร้อยสี่สิบแปดครึ่งริมใน ร้อยสี่สิบแปดครึ่งริมในโอเค ล็อก จับไว้ก่อนเด้อ
จับไปก่อนนะครับ จับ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 ไปก่อน
จับไว้ก่อน เดี๋ยวมันหนี หลายเดี๋ยวไม่จับไปเลยผมไม่ตั้งอยู่เนี่ยวันนี้ทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลยยิงบนเลย ตั้งล้อไม่ได้ไม่กินข้าวเนี่ย
แต่ถ้าลูกหมาทำคนเดียวลูกหมาจะทำยังไงฮะ
ก็ก็ถึงได้ว่าไงมันต้องมีคนช่วยจับไง
ทำไม่ได้ คนเดียวอะแบบโอ้โหมันหมุนตามอะ
นี่งำขาทำอะไรรู้ป่ะเอาใบค้ำเอาเหล็กค้ำไง คนเดียวอะ
อืม
จริง
อะไรนะทำอะไรนะย้ำ
ใช้ใช้เหล็กค้ำเบาะอยู่กับเบาะเลยดำย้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 ำเลยเหล็กค้ำแล้วก็มาปลดลมปลดเฉพาะที่มันมีลม แต่ธรรมดาคนเหยียบมันจะดันส่งใช่ป่ะ
ได้ฮะ
ไอเราแค่ให้มันหมดลมเอาพอได้พอพอเจ้าของรถมาก็ให้ย้ำอีกทีนี้จบ จะเอางั้นไงคนเดียวอะ เนี่ยมันลำบากกว่านี้แหละ
อืม
ตอนไล่คาร์ดไล่ลมนี่แหละ อย่างอื่นไม่เท่าไหร่ ยกเครื่องยกเกียร์ใช้ลอกแขนมันมีไงยกเกียร์โอตรงโมโต้มันสบายไง
ใช่ครับ
ลอกแขนแป๊บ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 ยก
ยังดีที่มีเครื่องมือทุ่นแรง
ใช่ โอเค อ่าทีนี้ลงได้ลองไปลองเลย